เออ สองข้างทางครับ เดินทาง มีเพลงประกอบด้วยนะ การเดินทาง เป็นงานของเราครับ พาพี่พาน้อง ชมบรรยากาศเด้อพี่น้องบรรยากาศดี ครับทางด่วน M16 โอ้ M6 ครับ M6
ระวังระวังระวัง
<laughs>
อืม
อย่าให้มันส้นหลายๆ
วิวงามนะสวยงาม วิวสวยพี่น้อง บรรยากาศสวยมากเลยครับตรงนี้ วิวครับวิวดูพี่น้องบ้าง ไม่ร้อนนะครับ ฝนก็ไม่ตกหยุดตกแล้ว ไปเรื่อยๆครับไม่รีบ อ๋อมีอีกต่อเรื่อยๆใช่ไหม
เอาเพลงใส่ได้
ไม่ YouTube นะลิขสิทธิ์ได้ เออ งามดีพี่น้องสองข้างทางโอ้ยครับ แล้วเป็นตอน เย็นๆนะ 5-6 โมงเย็นนะ เออ 5-6 โมงเย็นนี่โอ้โหก็สิได้บรรยากาศครับก็ดีครับ ขนาดนี้ ช่วงบ่ายสองนี่ครับที่บ่ายสอง ว่าแดดเลยครับไม่แดดนะครับ สองข้างทางนี่ สองข้างถนนพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ ขณะเดินทางครับ พบปะลูกค้าครับ บริการถึงที่ถึงบ้านเลยครับ ขอให้ส่ง GPS มาครับ ส่งที่อยู่มาเลยครับ เดี๋ยวไปหาถึงที่บริการถึงบ้านครับผม คุณภาพครับแก้ว บริการคืองานของเราพี่น้อง
ติ๋มเบิ่งวิวติ๋ม
งามบ่ครับพี่น้องเห็นบ่วิวครับภูเขานี่โอ้โห
ฟ้าสวยมาก
ท้องฟ้าก็เป็นใจพี่น้องเอ้ยครับ
เอา
พี่น้องเบิ่ง เขาเรียก M6 บ่ครับนี่ถนน M6 ครับ โอ้ยเนาะมีบ่งมีบ้านตากอากาศแถวนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ทางมองนี่นี่โอ้โห วันนี้บรรยากาศเป็นใจอะ ลมเย็นสบายฝนก็ไม่ตกแดดก็ไม่ออก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
อึม
กำลังเดินทางพี่น้อง ครับ ออกมามีเจอมรสุมฝนนี่โว้ยต้องจอด ครับ ฝนหยุดกันเลย ไปต่อได้พี่น้อง เอาบรรยากาศแล้วฝากพี่ฝากน้อง วิวงามๆสวยๆนี่นะ โคราชพี่น้องไปโคราช ลูกค้าอยู่โคราช เห็นก็ไกลๆก็ เลยมาครับไม่ไกลจากกรุงเทพมาโคราชไม่ไกลจากนครนายกนี่ ปทุมนี่ พอไกลก็เลย นัดเจอที่บ้านเลยครับ จากคนได้สี่หาคนสี่คนหาคน ครับ ก็ลูกค้าบอกให้ไปนอนบ้านว่า แกงเห็ดใส่หน่อไม้ให้กินว่าโอ้ยมักอยู่แกงเห็ดนั่นดอก แกงเห็ด โอ้วันนี้เห็นไหมพูดล่ะโอ้บรรยากาศครับสอง ไปได้พี่น้อง สวยงามมากเลย10 นาทียัง
ค่ะ
15
นาที
เอามากิน เสียงเขาอ่ะ
เฮ้
8 นาทีบ่กดได้ 10 นาที
เออ
ไม่อันนี้ลงเลยไม่เป็นไร ถ้าเครื่องในเครื่องมันลงได้สบาย น้องพี่น้องนะเบิ้งพี่น้องเบิ้งสิได้มาก อันนี้ก็เพิ่งเคยขึ้นนะครับนี่เขาเรียกทางด่วนพิเศษว่า M6 นี่ครับขานี่ขึ้นตั้ง2 ปีที่แล้วนี่สงกรานต์ นี่ครั้งที่2 <laughs> มาเบิ่งวิวซื่อได้บรรยากาศครับเอาวิวงามๆ ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่วันที่29จังไดเฮา <laughs> มหาสารคาม ครับ FC อีหลาอุ้งอิงเด้ FC อีหลาหน่อย FC หนุ่มโจโยมนินนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่กำลังเดินทางครับ ปิดวงวันที่29นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่บ้านแพงครับตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย ปิดวงเด้อพี่น้องเด้อเจอกันเด้อครับ ไปร่วมตัวอยู่ครับพวกครับ FC ทั้งหลายร่วมพ้น บ้านแพง ว่ามันไอ้รีสอร์ทเต็มหมดแล้วบ่ครับตอนนี้เต็มตะพูนละมั้ง ขอนแก่นสารคามทุกอำเภอมีรีสอร์ทเต็มหมด ครับ บ้านอยู่โกสุมครับ ผู้ใดว่ามีหม่องพัก มาพักกันเด้อ 10 คน ไปมวนน้ำกันแล้วนะฮะพี่น้องเอ้ย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ FC ทุกคนครับ พิเศษที่ลาน้อยอุ้งอิงครับ FC ตัวยง FC ตัวยง หมอนอิงผู้ติดตาม น้องอุ้งอิง นะ FC หมอนอิง คู่หมอนอิง เพิ่งขึ้นว่าเป็น FC ตัวยงอยู่หมู่เช้าเลย แจ้งเตือนมากพี่น้อง ไปเรื่อยๆไม่รีบครับไม่รีบโอ้โหลำตะคองหนองน้ำใช่ไหมแม่น้ำ